เอ้
Hello Hi everyone วันนี้นะก็จะมีนี่
ย Hi จ้ะ
Ever After High หลังจากที่เรารีวิว
เอเวอร์เอ อ
Monster High ไปแล้วเราก็ต้องมี Ever After High ด้วยซึ่งออกจากมาคู่กัน
มันตามมา
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว
ใช่
character ใหม่ที่เพิ่งออกมาใหม่สดๆเลย
ใครอ่ะ
นั่นก็คืออลิสแตร์
หล่อมาก
นามสกุล Wonderland
wonderland
คือนามสกุลชัดมากอะ
ใหญ่ มาก
Son of Alice นั่นเองนะ ก็คือเป็นลูกของ
อ๋อ อลิส
ใช่แล้วแต่ว่าเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายเนาะ
ชายคือก็หล่อนะ
โอเครออยู่รออยู่
คล้ายๆกับ Dexter แต่ว่าก็ โครงหน้าเล็กกว่า Dexter ใช่
เล็กกว่า
แล้วก็ทรงนี่ผมเป็นอย่างนี้
ผม ผมสวย
นี่ชุดก็สวยนะ
หล่อมาก
เป็นเชิ้ตแล้วก็มีเสื้อยืดสีขาวอยู่ข้างในใช
มีพับพับแขนขึ้นมาเป็นบูทป้ารองเท้า
่ รองเท้าเป็นบูทสีน้ำตาลนี่แบบนี้
เออ
อันนี้ก็จะเป็นกล่องในเวอร์ชั่นของใหม่ หมายถึงว่าเป็นกล่องแบบใหม่อ่ะ เป็นกล่องไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบไอ้ที่สั่นอยู่ข้างอะไรเงี้ย
อือฮึ อ๋อ
อ่าสั่นเป็นอย่างนี้ ก็คือเป็นกล่องรุ่นใหม่นั่นเอง
อืม
แล้วก็มี stand อยู่ในนี้
อ่ะฮะ
นะฮะ ก็คือนี่ Alistair Wonderland
เป็นฝั่ง Royal
เป็นฝั่งเออ ใช่เหรอ
ใช่ปะ <laughs> มันโนเอง นี่ใช่ใช่
ใช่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 นี่ไง เป็น Royal นี่เป็น Royal
เห็นไหมฉันเตะ ฉันบอกแล้ว
ใช่ซึ่งในเซตนี้มันก็จะมีออกมาอีกนะ ก็คือจะเป็น Bunny Bronx ก็คือเป็น
อะไรอ่ะ กระต่ายบันนี่เหรอ
กระต่ายบันนี่ แล้วก็มีคิตตี้ คิตตี้ออกมาแล้วนี่คิตตี้เชเชียส
อ่ะฮะ
แล้วก็ตัว Rosabella Beauty ตัวนี้นะฮะ ก็คือตัวนี้ก็มีคนรออยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้
อ่ะฮะเอาคนรออยู่
ราคามันยังเป็นราคา presale อยู่เลยยังไม่ได้เอามาให้รีวิวให้ดูกัน
ต้องรอก่อน
ใช่ต้องรอก่อน นี่เป็นแบบนี้เลย หล่อมากนี่
เออ รอ
แล้วพอมีตัวลูกของอลิสจาก Wonderland เราก็ต้องมีเซตของ
เลือกอ่ะ มีใครอ่ะ
Wonderland ไง
ก็มีด้วย
ใช่มีด้วยวันนี้เอามา
เอามาไหมเอามาไหม
เอามาเอามา เอามา
เยี่ยมจริงๆ
เริ่มเราเริ่ม
เยี่ยมจริง
เริ่มจากตัวจากเรื่องอื่น หมายถึงว่าเป็นเป็นมาจากเรื่องอื่นแล้วเข้าไปอยู่ใน
ๆอ่ะ
Wonderland ก่อนก็คือตัวนี้
อ่ะได้
อ่าตัวนี้ก็คือ
อะไรอ่ะอุ้ย
Apple White ซึ่งจะมาในเซตของ
น่ารักจังเลย
Way to Wonderland
อ๋อฮะเดินเข้าไปเข้าไปในวันเดอร์แลนด์
ก็คือเดินทางไปใน Wonderland ใช่ซึ่งลักษณะจะชัดเจนมากเพราะว่ากล่องเนี่ยคือจะเป็นทำเป็นกลมๆแบบนี้ เหมือนกับพวกนี้กำลังตกลงไปตอนที่เหมือนอลิสกำลังตกลงไปใช่วูบลงไปในหลุมโพรงใช่ไหม
อืม อ๋อแบบฟืบลงไปอย่างงี้ นะฮะ
อ่าฮะเซตเอ่อตามกับพวกกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเนี่ยรูปไพ่รูปริบบิ้นก็คือแบบเป็นรูปหมุนแล้วก็ใช่แล้วก็มีนี่
เพื่อให้ลิงก์กันเนาะให้ลิงก์กัน
read me ตัวไดอารี่ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นรูปเป็นรูปไพ่
เป็นไพ่เหรอ ว้าว
ใช่ซึ่งเลิศมากตัวอ่ากระเป๋าก็จะเป็นนาฬิกาเหมือนถือเหมือนกระต่ายถือนาฬิกานะ
อ๋อ เออ
แล้วก็มีมงกุฎก็คือเป็นเป็นอันนี้มันมงกุฎนี้มันเป็น signature ของตัวอ่า Apple White อยู่แล้วอ่าประมาณนั้นรองเท้าก็จะอยู่ประมาณนี้นี่
อ่าอ่า รองเท้าอะไรอ่ะ
รองเท้าสีทองส้นสูงสวยมากก็จะเป็นรูปอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะดอกจิกเหรอ
สวยงามมา ก
อันนี้คือโอ้ยโพธิ์ดำ
โพดำโพโพเออโพดำ
โพธิ์ดำถูกแล้วกับไอเนี้ยดอกจิก
เขาหลับตัดหรือเปล่า
เออข้าวหลามตัด
ดอกจิกอะไรไม่เกี่ยวจะจิกอย่างเดียวเลย
ดอกจิก จิกไง
จะจิกอย่างเดียวเลย
จิก เออนี่ อันนี้คือกล่องด้านหลังจะเป็นแบบนี้
มากชอบสีเสื้อผ้ามากนะดูดิ
ใช่ คืออันนี้จะมีผมไฮไลท์มาเป็นสีฟ้ากับสีชมพูด้วย
สวยมากชอบตรงเนี้ยค่อคอปกคอสวยเวอร์
ใช ปกคอสวย ใช่
เนาะชอบเนาะ
สวยมากจริงๆอ่ะมันจะมี playset เป็น Raven Queen Raven Queen ก็คืออ่าลูกของราชินี Evil Queen ใช่ไหมออกมาเป็น
อ่าฮะอันนี้ควีน
playset ในรุ่นนี้ด้วยอ่าแต่ตอนนี้มันยังไม่วางขายนั่นเองนะครับ
อ้า ว ยังไม่มายังไม่มา
นี่แล้วก็ตัวมือนะจะเป็นแบบ paint ลงไปเลยเพราะว่าจะเหมือนใส่ถุงมือสีดำประมาณนั้นนะอ๋อนี่
อืม
แล้วก็ในเซตนี้เขาก็จะบอกเลยว่า
มีอะไร
มีตัวแมดเดลีนแฮทเทอร์มีริซซี่ฮาร์แล้วก็มีคิตตี้เชเชียซึ่งจะนำมาให้รีวิวกันให้ดูเลยวันนี้นะอ๋อ
สวย วันนี้ด้วยเออ
นี่
อะไรต่อไป
ใช่ซึ่งต่อไปก็จะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดพี่โก เอาล่ะเอามา
อ่ะ
เอาล่ะแล้วก็พอทีนี้พอจากเรื่องอื่นที่มาอยู่ใน
อ่ะฮะ
Way to Wonderland แล้วเราก็ต้องมีอ่าตัวละครอื่นที่มาอยู่ในเรื่องเอ้ยไม่ใช่ตัวละครอื่นตัวละครในเรื่องจากอ่าอ่า
อ่ะ เรื่อง
Alice in Wonderland มานะเริ่มจากอะไรก่อนดี
อลิสอ่ะฮะ อะไรอ่ะอันนี้อันนี้
นี่ดีกว่านี่
อันนี้ก็ได้
อ่านี้นี่นี่นี่
<laughs> มีเยอะมาก
<laughs> คือเยอะมากโอเคซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรนะเขาเรียก
อะไรอ่ะเป็นอะไร
ลูกของ Mad Hatter ก็คือคนทำหมวกนั่นเอง
อ่า คนหมวก
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็น Madeline Hatter นะครับ
สวยมาก
สวยมากนี่ดูอันนี้ลูก Official
มีหมวกใหญ่ด้วย
หมวกใหญ่เลยคือปกติแมดเดลีนจะใส่หมวกอะไรเล็กๆแต่อันนี้คือเข้ามาในเรื่องนางแล้วไง
อ่าอันนี้ใหญ่เลย ต้องแบบเด่น
หมวกใหญ่ใช่คือหมวกใหญ่ไม่พอ
ต้องเด่น
มีไพ่อยู่ที่หมวกด้วยนี่ซึ่งการ
อ๋อ
match สีก็น่ารักเหมือนกันจะเป็น match สีปกติจะเป็นสีฟ้าและสีม่วงอันนี้ก็จะมีในส่วนของเหมือนเป็นสีชมพูสะท้อนแสงใช่เป็นเป็นเป็นถุงน่อง
ก็สวยน่ารัก อืม เป็นลักกิ้งเหรอเป็นถุงน่องหรืออะไร อ๋อเป็นถุงน่อง
เป็นถุงน่องนะไม่ได้เพ้นขามา
อ๋อไม่ได้เห็น
ใช่แล้วก็
รองเท้า
รองเท้าคือรองเท้าสวยมากปกติก็เป็นส้นอ่าเหมือนถ้วยแก้วอยู่แล้วอันนี้อันนี้มันเหมือนแก้วหลายๆอันหลายๆชั้นเห็นไหม
อ่าอ่าอา อ๋อมาช้อนขึ้นไปมาซ้อนขึ้นไปเนาะ
ใช่เนี่ยแบบนี้มามาซ้อนขึ้นไปมาช้อนขึ้นไปแล้วก็
มาจะบอกช้อน กระเป๋าเป็นนาฬิกาปะ
โบเองใหญ่นี่คือน่ารักมาก
ไหนอ่ะ
เนี่ยโบใหญ่
โอ้ยสวยสวย
ใช่แล้วก็อ่าไดอารี่ก็จะเป็นไพ่เหมือนกันอันนี้อันนี้เป็นตัว
เป็นเด็กข้างหน้า มีไพ่เหมือนกัน
M ก็คือเป็นแมดเดลีนนั่นเอง
อือหือ
แล้วแสดงว่า Apple White เมื่อกี้
ไปไหนแล้ววะ
Apple White เมื่อกี้ตัวตัวอ๋อ
เป็นตัว A
ตัว A เป็นตัว A นะตรงไดอารี่เป็นตัว A เห็นปะอ๋ออันนี้ก็เป็นตัว M นี่แบบนี้
ตัว A ตัว M เป็นชื่อของนาง
ใช่เป็นชื่อของนางนั่นเองนี่ต้มหูก็เป็นรูปนาฬิกากระเป๋าเหมือนกันเลยนะเหมือน
เป็นนาฬิกาเหมือนกัน
ใช่เป็นนาฬิกาเหมือนกันโมเดลกันไหม
น่าจะโมเดลกันปะ
โมเดลกัน
โมเดลกัน
กระเป๋าโมเดลกัน
แต่คนละสี
ใช่แต่คนละสีของอ่า Apple White เป็นสีออกชมพูอันนี้เป็นสีฟ้าสีเขียวน้ำทะเลประมาณนี้
สวย
นี่มา
น่ารักต่อไป
พอมีตัวนี้ก็ต้องมีตัวตัวเริงล่าในเรื่องก็คือตัว
มีอะไรเหรอ ล่าเริง
คิตตี้
อ่าฮะ
นั่นเองซึ่งคิตตี้บอกเลยว่าจริงๆ character ในเรื่องนางจะดูเหมือนร้ายชอบแกล้งคนอื่นอะไรเหมือนทรลายใน Monster High แต่จริงๆแล้วอ่ะนางมีปม
อ่าอ่าอ่าอา อ๋อน้องมีปม
คือแม่นางร้ายนึกออกไหมนางก็เลยต้องร้ายให้แม่เห็นจริงๆนางอยากจะเป็นเพื่อนๆกับทุกๆคนนางอยากจะเป็นคนดีแต่ว่าอ่าด้วยความที่แม่นางบอกว่าต้องร้าย
อืม อ๋อเป็น
ใช่
เป็น
นาง
ชนลี่หรือเปล่า
เชอนางจริงๆเออใช่
เราเป็นชนลี่เนาะ
นางเป็นชลลี่นางเป็นชลลี่คิตตี้กับชลลี่ก็ดูโอเคนะ
ลี่ เข้ากันอยู่
ใช่เออนี่ซึ่งในอันนี้ก็จะมีหูใหญ่เลย นะหูใหญ่เลยเห็นไหม ใหญ่สีดำ
ทุกอย่างเหมือนมันต้องแบบต้องเกินจริงเพราะมันแฟนตาซีเนาะมันแบบ
ใช่เพราะว่ามัน Way to Wonderland แล้วไง
อ่า
นึกออกไหมอ่า ตัวไพ่เห็นไหมก็จะเป็นตัว K ที่ดี
เป็นชื่อของนาง
ใช่แล้วก็จากที่เป็นสีดำกับสี
ม่วงเหรอ
สีม่วงเนี่ยนางก็จะมีส่วนของ
สีสะท้อนแสง
สีสะท้อนแสง ใช
เป็นเขียวสะท้อนแสงนะ
่ ใช่เป็นเขียวกับชมพูสะท้อนแสงทุกตัวเลยนะจะเพิ่ม
แสบตามาก
ใช่ จะเป็นแบบสะท้อนแสงออกมาอย่างนี้แน่ตอนนี้ไม่มีถุงน่องนะ แต่รองเท้าเป็นแบบนี้
มีความน่ารักอยู่
รองเท้าน่ารักน่ารัก เป็นเหมือนอะไรขนขนหยุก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 ม้วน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 เออ
เป็นอะไรอ่ะ เหมือนคลื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แต่กระโปรงลาย paint สวยอยู่นะ
กระโปรงน่ารักอยู่
ใช่ มีแบบเป็น
รูปสเก็ตสวยมาก
ใช่ คือรูปสเก็ต
ให้น้องให้น้องดูรูปสเก็ตเนาะ
เนี่ยให้น้องรูปสเก็ตนี่รูปสเก็ตสวยมาก นี่ตุ้มหูเป็นรูปอะไรอ่ะ เห็ด
เห็ด
นี่ตุ้มหูเป็นรูปเห็ด
เห็ดเมา
เห็ดเมา เห็ดมึน แล้วก็มีหางไหม
มีปะ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นนะอยู่
อุ้ยมีนี่ไงหาง มีหางสีม่วงเนี่ยเห็นไหม
เออมีหางด้วย
ใช่ นี่ใส่ถุงมือเหมือนกัน รุ่นนี้ใส่ถุงมือเหมือนกันแมดเดลีนเมื่อกี้ก็ใส่ถุงมือ
แต่ถุงมือหมด
เนี่ยใส่ถุงมือสีดำ
ใช่
เนาะ แล้วก็ตัวนาฬิกาในกระเป๋าที่ถือก็เป็นโมเดลกันแต่ว่าเป็นสีดำ
อือฮึ อือฮึ
ใช่ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้าย
ของวันนี้ปะ
คือ ถ้าของวันนี้เลยของเรื่องนี้ด้วย คือถ้าไม่มีตัวนี้คือเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดด้วยเหมือนกัน
อ่า
นั่นก็คือตัว นี่ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมาตั้งแต่ wave หนึ่งแล้ว
อ่า
ใช่ นั่นก็คือตัวของ Ritzy Ha นั่นเองนะคะ เป็นลูกของ อะไรนะ
ลูกใครอ่ะ
อะไรเนี่ยเอ่อ daughter of the Queen of Heart นั่นเองราชินีแดง
Off Heart
ตัดหัว cut your head นี่
ราชินีแดงตัดหัว ตัดหัวอย่างเดียว ตัดหัว
ใช่ อันนี้คือปังมาก คือหมวกคือปังสุดๆเป็นหงส์สีชมพู
เป็นหงส์อ่ะ อยากได้อ่ะ
ก็คือถ้าเกิดคนที่เคยดูก็คือนางชอบตัดหัวใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเอ้ยแต่ว่านางเอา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 ไอ้หงส์ไว้เป็นไม้กอล์ฟ
เอาหงส์ อ๋อเนี่ย
ใช่เออนางเอาหงส์ไว้เป็นไม้กอล์ฟ
ไม่ใช่อ๋องั้นแสดงว่าไม่ใช่หงส์สิ มันเป็นนกฟลามิงโก้หรือเปล่า
อะไรอ่ะ เอาจริงเหรอ อ๋อเพราะว่าคอยาวเหรอ
อ๋อแต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยเป็นหงส์อันนี้เป็นหงส์
หรือเปล่า อันนี้เป็นหงส์แต่ว่าอันที่มันใช้เป็นไม้กอล์ฟเป็นฟลามิงโก้
น่าจะเป็นฟลามิงโก้
ใช่ใช่แล้วก็คือแผงคออีกแล้ว ไอ้ตรงเนี้ยเป็นรูปเป็นรูปไพ่ซึ่งใหญ่และอลังการมาก
ไม่ก็ ใหญ่เนาะมันเหมือนไม่ใช่แผงคอเลยป้ะเหมือนอยู่ข้างหลังวะ
ไม่นี่ไงมันต่อจากอันนี้ไง มีสร้อยมีมีสร้อยร้อย
อ๋อสร้อยลอยอยู่
มีสร้อยร้อยอยู่ใช่ กระเป๋าก็จะเป็นโมเดลกันแต่เป็นสีทองใช่ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
โมเดลกันสีทองสวยว่ะ
พวกกระเป๋าสีทองมันจะไปอยู่กับพวกของ
สวยมาก
Apple White ใช่
รอยัลอะไรอย่างงี้ปะ
ซึ่งแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเป็น royal นะ
เอาเป็นรอยัลเหมือนกันเหรอ
เอ้า ก็แม่นางเป็น queen อะ
อ๋อ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็เป็น royal เหมือนกัน ถึงจะเป็นตัวร้ายแต่ก็เป็นตัวร้ายแบบเป็น royal ใช่
เป็นฝั่งรอยัล
คือการเป็น royal หรือ rebel ไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าเขาจะเป็นตัวร้ายหรือตัวดี
อืม
แต่ว่าเขาจะกำหนดจากชาติตระกูล
อืมว่าใครแบบเป็นยังไงยังไง
อ่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดพ่อแม่นางอ่ะ เป็นแบบคนที่อยู่ในตระกูลแบบว่าเจ้าหญิง
อือฮึ
queen ก็จะเป็น royal
ก็จะเป็นรอยัล
ใช่แล้ว
อ๋อ
นี่ รองเท้าเป็นสีทองแล้วก็มีชมพู มีหัวใจสีชมพู เออ
เออ
มีกระโปรงกระโปรงสวยมาก
ถุงมือสวยนะ
ถุงมือก็สวย คือ คือลิซซี่อ่ะ ถือว่าเป็นตัวที่โชคดีนะ คือนางโชคดีมาตั้งแต่ในรุ่นรุ่นไหนแล้ว รุ่นแรกนางก็ทำสวยอ๋อเนี่ย
อืม
ดูสวยมาก มีโบอันใหญ่ๆด้วยแน่แล้วผมผม
เออโบใหญ่มาก
ผมคือเหมือนกับเหาะผมลอย
แบบ
ผมลอยอยู่อ่ะ
อย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้จะมีสีม่วงแซมเข้ามาด้วย
เป็นเกลียวคลื่นมาก
อ่า ข้างในผมใช่สวยมากๆเลย
ก็สวย
นี่ อันนี้ก็จะออกมาก่อนสี่ตัว แต่ว่าจะออกมาอีกไหมอันนั้นก็ต้องรอลุ้นใช่ต้องรอติดตามกันไปอีก
อือฮึ ต้องรอติดตาม
ใช่ โอเค วันนี้ก็มีมาให้ดูห้าตัว
เนาะ ฮะ
เนาะแล้วไว้เจอกันเทปหน้าวันนี้ โมนิก้ากับพี่ไบร์ทไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปิ้ง